หวัดดีทุกคน เคยเห็นรูปอะตอมที่มันดูเหมือนระบบสุริยะจิ๋วปะที่มีอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบนิวเคลียส เหมือนดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์อะแต่จริง ๆ แล้วอะตอมมันทำงานแบบนั้นจริงดิ สปอยเลยนะ ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมภาพเปรียบเทียบยอดฮิตนี้ มันถึงเข้าใจผิด และจริง ๆ แล้วอะตอมมันเป็นยังไงกันแน่ ตลอดซีรีส์นี้เราตั้งใจจะเคลียร์ข้อเข้าใจผิดยอดฮิตเกี่ยวกับการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวันนี้เราจะเริ่มกันที่อะตอม และทำไมมันถึงไม่เหมือนระบบสุริยะจิ๋ว ขอพาไปย้อนเวลากลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แป๊บหนึ่งนักวิทยาศาสตร์อย่างเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดกับนีลบอร์กำลังเกาหัวแกรกๆพยายามคิดว่า ไอ้เจ้าหน่วยย่อยเล็กๆ ที่เป็นส่วนประกอบของทุกสิ่งเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ รัตเทอร์ฟอร์ดทำแลบดังๆ ที่ใช้แผ่นทองคำแล้วก็ค้นพบว่าอะตอมมีจุดศูนย์กลางเล็กๆ ที่หนาแน่น นิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนลอยๆอยู่รอบๆ ซึ่งมันก็ดูคล้ายๆกับดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์อยู่นะ ต่อมาบอร์ก็เอาไอเดียนี้ไปต่อยอดแล้วบอกว่าอิเล็กตรอนมันจะอยู่ได้แค่ในเส้นทางเฉพาะเจาะจงเท่านั้นแต่ละเส้นทางก็มีพลังงานที่กำหนดไว้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เพราะมันอธิบายได้ว่าทำไมอะตอมถึงปล่อยแสงสีต่างๆออกมาเวลาอิเล็กตรอนกระโดดจากเส้นทางพลังงานสูงลงมาต่ำมันก็จะคายแสงออกมาแล้วสีของแสงนั้นก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของพลังงานเจ๋งใช่มะ แต่โมเดลของบอร์ก็มีข้อจำกัดนะมันใช้ได้ดีกับอะตอมไฮโดรเจนง่ายๆ แต่พอเป็นอะตอมที่ซับซ้อนกว่านั้นก็เริ่มงึกงึกงักงักมองเผินๆไอเดียเรื่องระบบสุริยะนี่มันก็ดูน่าสนใจดีนะ มีของหนักๆตรงกลาง ดวงอาทิตย์หรือไม่ก็นิวเคลียส แล้วก็มีของเล็กๆกว่า ดาวเคราะห์หรืออิเล็กตรอน วิ่งวนอยู่รอบๆอ่ะอย่างเช่นออกซิเจนมีอิเล็กตรอน แปด ตัว เหมือนกับที่ระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์แปดดวงมันเป็นการเปรียบเทียบที่เข้าท่าดีแล้ว นั่นแหละมั้งที่ทำให้มันติดอยู่ในหัวเราแล้วก็ในตำราเรียน แต่นี่แหละที่เรื่องมันเริ่มน่าสนใจ ถึงภาพนี้มันจะจินตนาการง่าย แต่มันก็ไม่ค่อยตรงกับวิทยาศาสตร์จริงๆ จังๆ หรือฟิสิกส์เท่าไหร่เรามาดูกันเป็นข้อๆเลยดีกว่าว่าทำไมอะตอมมันถึงไม่ใช่ระบบสุริยะจิ๋ว อย่างแรกเลยแรงที่ใช้มันคนละเรื่องกันเลยในระบบสุริยะของเราแรงโน้มถ่วงเป็นตัวที่ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ในอะตอมแรงแม่เหล็กไฟฟ้าต่างหากที่เป็นตัวหลักนิวเคลียสที่มีประจุบวกดึงดูดอิเล็กตรอนที่มีประจุลบอย่างแรง ส่วนแรงโน้มถ่วงเหรอ มันอ่อนแอมากๆในระดับอะตอม จนแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ต่อมาเราก็มีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันดาวเคราะห์มันทำตามกฎที่เรียกว่ากลศาสตร์คลาสสิกหมายความว่าถ้ารู้ว่าดาวเคราะห์อยู่ตรงไหนแล้ววิ่งเร็วแค่ไหนก็พอ จะคำนวณเส้นทางทั้งหมดของมันได้แต่พวกอิเล็กตรอนนี่เล่นตามกฎของกลศาสตร์ควอนตัมพวกมันไม่มีเส้นทางที่แน่นอนแบบนั้นหรอกนะ แต่พวกมันอยู่ในสภาวะที่คลุมเครือเหมือนความน่าจะเป็นที่อธิบายด้วยสิ่งที่เรียกว่า ฟังก์ชันคลื่นมันก็งงๆหน่อยแหละ เข้าใจ แล้วฟังนี่นะ ถ้าอะตอมมันเหมือนระบบสุริยะจิ๋วจริงๆนะมันคงอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำ ตามกฎฟิสิกส์คลาสสิกแล้วพวกอิเล็กตรอนมันจะสูญเสียพลังงานไปเรื่อยๆแล้วก็จะหมุนวนเข้าไปชนนิวเคลียสในพริบตาเดียวทำให้อะตอมมันล่มสลายไปเลยแต่อะตอมมันเสถียรซึ่งบอกเราว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเกิดขึ้นในระดับควอนตัม ลองคิดดูนะ ถ้าอิเล็กตรอนมันโคจรเหมือนดาวเคราะห์เฉยๆมันก็จะเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหมายความว่ามันกำลังเร่งความเร็วอยู่แล้วตามกฎของแม่เหล็กไฟฟ้าอนุภาคที่มีประจุที่กำลังเร่งความเร็วจะปล่อยพลังงานออกมา ดังนั้นอิเล็กตรอนพวกนั้นก็จะสูญเสียพลังงานแล้วก็อย่างที่เดาไว้แหละพุ่งชนนิวเคลียสเร็วมากๆการที่อะตอมมันยังอยู่ได้แสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนมันไม่ได้แค่วนๆง่ายๆ เอ สิบเอ็ด แล้วถ้าพวกมันไม่ได้โคจรแล้วอิเล็กตรอนมันทำอะไรกันแน่ ในโลกของกลศาสตร์ควอนตัมสมัยใหม่อิเล็กตรอนมันจะอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าออร์บิทัลลองนึกภาพพวกนี้ว่าเป็นพื้นที่สามมิติที่มีความน่าจะเป็นสูงที่จะเจออิเล็กตรอน อย่างเช่นออร์บิทัลแบบที่ง่ายที่สุดที่เรียกว่า s ออร์บิทัลมันจะเป็นทรงกลมรอบนิวเคลียสอิเล็กตรอนมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในทรงกลมนั้น แต่เราไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนของมันได้ในแต่ละขณะความฟุ้งๆนี่มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กซึ่งโดยพื้นฐานแล้วบอกว่าเราไม่สามารถรู้ทั้งตำแหน่งที่แน่นอน และโมเมนตัมของอิเล็กตรอนได้พร้อมกันมันเหมือนพยายามจับแมลงวันในห้องมืด เรารู้ว่ามันอยู่ในนั้น แต่เราบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้แล้วจะไปไหนต่อด้วยความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีคุณอาจจะเคยได้ยินการเปรียบเทียบกับพัดลมที่หมุนเร็วมากๆเวลาใบพัดหมุนเร็วสุดๆมันจะดูเหมือนวงกลมเบลอๆแล้วเราก็บอกไม่ได้จริงๆว่าใบพัดแต่ละใบอยู่ที่ไหนในแต่ละวินาทีนี่จะทำให้คุณเห็นภาพคร่าวๆของกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนที่อิเล็กตรอนมันเหมือนถูกปาดปาดไปทั่วรอบนิวเคลียส ทีนี้สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือแม้แต่การเปรียบเทียบกับพัดลมก็ยังไม่สมบูรณ์แบบบใบพัดพัดลมมันมีตำแหน่งที่แน่นอนในแต่ละขณะถึงแม้เราจะมองไม่เห็นชัดก็ตามนั่นคือฟิสิกส์คลาสสิกแต่สำหรับอิเล็กตรอนตำแหน่งของมันมีความไม่แน่นอน โดยพื้นฐานเนื่องจากกลศาสตร์ควอนตัมพวกมันไม่มีวิถีโคจรที่เรียบร้อยเหมือนใบพัดพัดลม ดังนั้นพัดลมจึงเป็นแค่ภาพอย่างง่ายๆเพื่อแสดงให้เห็นแนวคิดของกลุ่มหมอกความน่าจะเป็นแต่มันไม่ได้จับภาพความแปลกประหลาดทั้งหมดของกลศาสตร์ควอนตัม สรุปง่ายๆก็คืออิเล็กตรอนไม่ได้โคจรรอบนิวเคลียสเหมือนดาวเคราะห์ แต่พวกมันอยู่ในกลุ่มหมอกความน่าจะเป็นที่เรียกว่าออร์บิทัลมันแทบจะเหมือนพวกมันสามารถอยู่ในหลายๆที่พร้อมกันได้จนกว่าเราจะพยายามมองหาพวกมันจริงๆออร์บิทัลพวกนี้มีรูปร่างและขนาดต่างๆกันขึ้นอยู่กับระดับพลังงานของอิเล็กตรอนบางอันเป็นทรงกลมเหมือน s ออร์บิทัลในขณะที่บางอันดูเหมือนดัมเบลหรือแม้แต่ไบโคลเวอร์และต่างจากดาวเคราะห์ที่ส่วนใหญ่โคจรอยู่ในระนาบแบนๆเดียวกันออร์บิทัลสามารถวางตัวได้ในทิศทางต่างๆในพื้นที่สามมิติ อีกความแตกต่างที่สำคัญคืออิเล็กตรอนสามารถมีพลังงานได้แค่ค่าที่เจาะจงเท่านั้นพวกมันสามารถอยู่ในระดับพลังงานที่แน่นอนเท่านั้นไม่ใช่ระยะห่างใดๆจากนิวเคลียสก็ได้นี่คือเหตุผลที่อะตอมปล่อยแสงที่มีเส้นสเปกตรัมที่ชัดเจนออกมาเวลาที่พวกมันปล่อยหรือดูดกลืนแสงเข้าไปก็เพราะอิเล็กตรอนมันกระโดดไปมาระหว่างระดับพลังงานที่คงที่เหล่านี้ลองนึกภาพเหมือนปีนบันไดคุณยืนได้แค่บนขั้นบันไดที่เจาะจงเท่านั้นไม่ใช่ตรงกลางระหว่างขั้นแต่ดาวเคราะห์ในทางกลับกันสามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ในระยะห่างเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่มันมีความเร็วที่เหมาะสมไม่มีระดับพลังงานมาจำกัดพวกมัน มาพูดถึงขนาดกันหน่อยอะตอมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ถ้าเราขยายอะตอมให้นิวเคลียสมีขนาดเท่าเม็ดถั่วลันเตาอะตอมทั้งลูกก็จะใหญ่ประมาณสนามฟุตบอลนั่นมันพื้นที่ว่างเปล่าที่เยอะมากๆเลยนะ ในระบบสุริยะของเราดวงอาทิตย์มันใหญ่กว่าดาวเคราะห์มากๆก็จริงแต่สัดส่วนระยะทางมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นตัวอย่างเช่นเส้นผ่านศูนย์กลางของระบบสุริยะจนถึงวงโคจรของเนปจูนใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ประมาณ หกพันห้าร้อย เท่าซึ่งก็เป็นความว่างเปล่าที่มากพอสมควรแต่เส้นผ่านศูนย์กลางของอะตอมใหญ่กว่านิวเคลียสประมาณ หนึ่งแสน เท่านี่แหละความแตกต่างของความว่างเปล่าที่ลึกซึ้ง แล้วทำไมเรายังเห็นภาพเปรียบเทียบกับระบบสุริยะอยู่ทุกที่เลยล่ะ ก็ถึงแม้มันจะไม่แม่นยำ แต่มันก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆในการแนะนำแนวคิดพื้นฐานของโครงสร้างอะตอมมันช่วยให้คุณเห็นภาพนิวเคลียสอยู่ตรงกลางแล้ว ก็มีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆก่อนที่เราจะลงลึกไปในโลกที่ซับซ้อนกว่านั้นมากของกลศาสตร์ควอนตัม แต่ถ้าจะเข้าใจจริง ๆ ว่าอะตอมมันเป็นยังไงเราต้องก้าวข้ามภาพง่ายๆนั้นไปแล้วยอมรับธรรมชาติควอนตัมของมัน เอาล่ะมาสรุปกันหน่อยอะตอมมันไม่เหมือนระบบสุริยะจิ๋ว เพราะว่ามันถูกยึดเหนี่ยวด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ใช่แรงโน้มถ่วง อิเล็กตรอนอยู่ในกลุ่มหมอกความน่าจะเป็นออร์บิทัล ไม่ใช่โคจรเป็นวงกลมคงที่ อิเล็กตรอนมีได้แค่ระดับพลังงานที่เจาะจง ไม่ต่อเนื่อง ต่างจากวงโคจรต่อเนื่องของดาวเคราะห์ ความแปลกประหลาดของกลศาสตร์ควอนตัมอย่างเช่นหลักความไม่แน่นอน และทวิภาคของคลื่น อนุภาคมันใช้ไม่ได้กับระบบสุริยะ ดังนั้นถึงภาพเปรียบเทียบกับระบบสุริยะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่มันสำคัญมากๆ ที่จะต้องรู้ว่าโลกที่แท้จริงของอะตอมมันแปลกประหลาด และน่าทึ่งกว่านั้นมาก ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะตอมมันไม่ใช่ระบบสุริยะจิ๋วแล้ว แนวคิดวิทยาศาสตร์อื่นๆล่ะที่คุณเคยสงสัย แชร์ความคิดเห็นของคุณแล้วก็ข้อเข้าใจผิดอื่นๆ ที่คุณเคยเจอมาในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยมาเรียนรู้ และสำรวจไปด้วยกัน แล้วก็จำไว้นะสงสัยทุกอย่างแล้วเรียนรู้ให้มากขึ้นเจอกันใหม่วิดีโอหน้า